หยดน้ำนะครับ ผมพักน้ำมาเมื่อวานนี้แล้วก็หยดน้ำมาหยดน้ำหยดแค่เนี้ยจนกว่าอ่าจะเต็มแล้วก็ล้นออกนะครับ หยดทุกอันปลาสุขภาพดีมากนะครับ แล้วก็ขับถ่ายอึได้ดีมาก เนี่ยคุณดูดิปลาโคตรดีเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคือผมจะบอกแล้วแล้วเห็นอึข้างล่างไหมคืออึโคตรเยอะเลยนะ คืออึอย่างเงี้ยแล้วดีแล้วสุขภาพปลาโคตรดีเลย คือเลี้ยง outdoor นี่คือแบบอากาศถ่ายเท ดูแลได้แบบง่ายแบบชิลเลยเห็นไหม
สุขภาพน้ำดีมากเลยอะใส ฟองแตกไว
ใช่
ปลาว่ายเร็ว ร่าเริง
ใช่
มาก
ดูให้อาหารกินนี่ เดี๋ยวไปไปตรงนู้นโอ้ยโอ้โหเป็นไง
อุ้ยโอ้โห อุ้ยโอ้โห
โอ้โหเป็นไง
โอ้โห โอ้โห อือหือโอ้โห โอ้โห ฟืดฟาดมากเลยอ่ะ
ดูดูอันนี้ปุ๊บ
มาแล้ว มาแล้ว อืมอื้อหือ
มวบมาบมวบมาบ แล้วแบบน้ำโคตรใสเลยนะจอกน้ำนะ ผมแบบชอบมากนะ เลี้ยงแบบสนุกสนุก เลี้ยงปลาให้มีความสุขนะ เลี้ยงปลาอย่าไปเครียดกับมันนะครับ
ก็ happy ดูสิ outdoor ใต้หลังคา
ใช่
work